สวัสดีครับมาเธียส
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับไฟต์สุดท้ายในรอบแรกของ RWS RajadamnernWorldSeries
ครับไฟต์สุดท้ายก็รู้สึกดีครับรู้สึกพร้อมนะครับเรารู้สึกมั่นใจครับ
สองไฟต์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับผลงาน
ก็ผลงานดีครับชนะคะแนนแล้วก็ชนะน็อกครับ
โอ้โหแต้มกี่แต้มแล้วทั้งหมดสองไฟต์
ตอนนี้เก้าครับ
เก้าแต้มคือว่าเข้ารอบนี้น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้ว
เก้าแล้ว ก็ต้องถกไฟต์นี้ให้สำเร็จก่อนครับก็แล้วก็คิดถึงเข้ารอบครับแต่ต้องคิดไฟต์นี้ก่อน
ไฟต์ที่เจอกับบัวเขียว
<laughs> ครับ ครับ
เขาสองไฟต์ที่ผ่านมาเขาชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
ครับผม
แต่ว่าเขาชนะน็อกมีเจ็ดแต้ม
ครับมี
ไฟต์ที่แพ้ก็แพ้รับน้ำมูล
ใช่ครับ
เรามีเก้าแต้ม
ครับ
เรายังได้เปรียบยังเหลือบเขานิด
ได้เปรียบเรื่องคะแนนหน่อยว่าไงครับ
ๆคะแนนก่อนที่จะชกกันเราได้เปรียบเขาอยู่
ใช่ใช่ได้เปรียบอยู่
สองคะแนน
ไม่เขามีแค่ห้านะ
ห้าเอาห้าห้าแต้ม
ใช่เรามีเก้าครับใช่ครับ
เราโอ้แบบนี้มาเธียสน่าจะเข้ารอบแล้ว
ต้อง เขาน่าจะอยากมาต่อยผมอะแบบให้มันจบให้มันน็อกเพราะว่าถ้าเขาน็อกผมได้เขาต้อง
อืม อืม เขาเอง
ครับ
ก็คือถ้าเกิดน้องมาเธียสได้ก็โอกาสที่จะเข้ารอบนี่มีแน่นอน
ใช่ครับก็เลยเขาจะน่าจะมาแบบ แน่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะตั้งใจอะแต่ผมก็ตั้งใจมากครับเพราะว่าผมก็เห็นเขาชก
ตั้งใจ อืม
มาแล้วสองครั้งสดๆอะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า ผม มีอาวุธที่เขาไปสู้กับเขาได้
ก็คือมองว่าเราน่าจะสู้เขาได้
ครับ ครับ
อาวุธไหนเลยที่สร้างความกดดันให้กับเราครับบัวเขียวครับ
ของเขาเหรอ
ใช่ครับ
ก็ความใหญ่ครับความใหญ่ความแข็งแรงนะครับแล้วก็สูงนะครับ
อืม แล้วเราครับเราเตรียมอะไรไปสู้กับบัวเขียวบ้าง
ใช่ครับ ก็ ทุกอย่างอะเหมือนสไตล์ผมเหมือนเดิมครับผมไม่ได้เปลี่ยนครับเพราะว่าไฟต์รายการนี้ต้องต่อยสไตล์เดิมนะครับต้องออกอาวุธเยอะๆครับก็เลยทุกอย่างครับมาเท้าเท้าศอกครับ
อืม แล้วมันเป็นไงบ้างครับกับการให้คะแนนตั้งแต่ยกแรกครับ
มันก็ดีนะครับเพราะว่าเราสามารถแบบดูว่าเรากำลังแพ้เรากำลังชนะอะไรเนี้ยเราก็คุมเกมคุมอะไรก็ดีอยู่ครับ
ดีเลยไหม
ใช่ครับดีเขารู้สึก
แตกต่างกับมวยไทยห้ายกเลย
ก็มันแตกต่างครับแต่ว่าการที่เขาออกคะแนนมันดีที่ตรงนั้นแหละที่แบบเรารู้ว่าเราชนะเรากำลังชนะกำลังจะชนะเรากำลังจะแพ้เราแบบ
อืม รู้ได้เลย
ปรับตัวเองได้ครับปรับตัวเองได้เพราะว่าบางครั้งเราชกห้ายกมันไม่แน่ใจว่าเป็นต่อเป็นรองอะไรไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าแบบนี้มันชัดเจนเรารู้โอเคเราเป็นรองก็ต้องอัด
อืม อืม โดน
เราเป็นต่อก็โอเคเราคุมได้แล้วได้
ก็ได้เปรียบ
ครับ
คู่ต่อสู้ก็รู้เลย
ครับ
พวกนี้ก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ
ของเราใช่ไหมครับ
ใช่
ก็มั่นใจทุกไฟต์ครับแต่ ไม่ประมาทนะครับเพราะว่าเขาเหมือนที่บอกเขาแข็งแรงใหญ่
อืม
แล้วก็เก่งด้วยแต่ว่า
อืม
มั่นใจครับ
มาเธียสคิดว่าในมวยรอบเนี่ยใครน่ากลัวที่สุดครับ
ก็ น่ากลัวก็ มีหลายคนนะน่ากลัวทุกคนแต่ก็ที่ต่อยยากที่สุดคิดว่าเป็นลำน้ำมูลครับ
แล้วมูลเล็กเขาก็ลุ้นเหมือนกันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
ชนะอย่างเดียวไม่พอก็ต้องลุ้นให้บัวเขียวแพ้เราลุ้นให้
ใช่เขาต้อง ใช่ใช่ใช่
หลายๆอย่างเลย
ผมว่า ลำน้ำมูลเขาต้องการจะน็อกยกแรกเหมือนกันจะได้มีคะแนนเยอะๆ
อืม อืม
แต่ดูว่าผมจับตาดูว่าเขาปรับสไตล์ได้ไหมครับเพราะว่าการน็อกในยกแรกแล้วต้องเปลี่ยนสไตล์ของลำน้ำมูลนะครับถ้าต่อยสไตล์เดิมก็น็อกไม่ได้แน่นอนนะใช่ครับก็ผมก็อยากดูว่าเขาเปลี่ยนสไตล์ยังไง
อืม น้องไม่ได้อืม อืม
ใช่ครับเพราะว่าผมคิดว่าเขาทำได้
ครับผมสั้นๆเลยครับมาเธียสฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ พรุ่งนี้ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับช่องว่าพอยนะครับแล้วก็ใครอยู่แถวสนามก็มาเชียร์ที่สนามมวยได้นะครับไม่มีเล่นแต่ว่ามีความสนุกแน่นอนครับ
ครับผมขอให้โชคดีครับผมครับ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ